สาม สอง
ทักทายทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับเผลอแป๊บๆเดียวปีสองห้าหกเก้าแล้วนะครับปีม้าไฟที่หลอมเป็นทอง เงิน กองเต็มบ้านนะนะ ชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับกับปีสองห้าหกเก้าตรงนี้ ฟังซินแสหมิงชัดๆนะครับกับ ทุกช่องทางของซินแสหมิง และโซเชียลมีเดีย นะครับดวงดีไบรท์ทีวี ในปีสองห้าหกเก้าเนี่ยนะครับดาวมีการขยับ อยู่ไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นดาวใหญ่อย่างดาวพฤหัส ดาวเสาร์เองก็มีการขยับราหูเองก็จะขยับเข้าเรือนเสาร์วะ นะครับขยับกันหลายๆดวงเลย ทำไมต้องพูดถึงดาวตรีเทพเพราะว่าดาวตรีเทพนั้นสำคัญ นะครับเป็นตัวกำหนดเกมของแต่ละลัคนาราศี และนะครับเริ่มกันที่ลัคนาราศี เมษนะ ชาวลัคนาราศีเมษปีสองห้าหกเก้านั้น เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติตัวเอง เปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจการงาน ความกระตือรือร้นต่างๆให้สมกับเป็นชาวเมษธาตุไฟเป็นต้นธาตุไฟด้วย ฉะนั้นช่วงไตรมาสแรกของปีมกรากุมภามีนา เป็นช่วงที่งานมีความก้าวขยับเปลี่ยนแปลงและจะมีการเดินทาง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจการประสานงาน ล้วนแล้วแต่ทำให้ชะตาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นตรงนี้เราวัดจากอะไรวัดจากอินคัมหรือเงินที่เข้ามา มันจะมาสะดุดสะดุดเอาช่วงกลางๆปีหกเก้า นะครับในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องเงิน ระวังช่วงกลางๆปีอย่าไปลงทุนผิดประเภทผมย้ำเลยนะ ถ้าช่วงต้นปีถึงก่อนกลางปีคุณทำมาดีอยู่แล้ว อย่ากระเฮี้ยนกระหือรือไปทำอะไรที่ไม่ถนัดหรือไปลงทุนผิดประเภทเพราะมันจะทำให้ดวงมันติดติดขัดขัดอยู่สองเดือนสามเดือน ดูให้รอบคอบดูให้ดี อย่าไปซื้ออะไรที่มันแพงเกินตัวอย่าไปซื้ออะไรเพียงเพราะความอยากได้หรือว่าแคร์สายตาคนอื่นมากแล้วมันต้องมาเป็นหนี้จุกจิกดูให้ดีก็แล้วกันนะครับฉะนั้นช่วงกลางๆปีให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินสักนิดหนึ่ง ไอ้อินคัมมันมีเข้ามาตลอดอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะระวังเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพผมเตือนไว้เลยช่วงกลางๆปี ดูให้รอบคอบ หรือบางครั้งอาจจะไม่ใช่มิจฉาชีพโดยตรง แต่อาจจะเป็นไอ้คนที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเราจะเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติ ที่มาชวนลงทุนบ้าบอคอแตกอะไรต่างๆ แล้วเป็นการลงทุนที่แม่งไม่เห็นเงิน นี่ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกชาวลัคนาราศีเมษให้ระวังเอาไว้ นะครับ ในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับที่มันพ่วงมากับการงานเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยผมว่าคุณกอบโกยได้ มากทีเดียว แต่มันสะดุดอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างกลางปีไปอีก สองสาม เดือน ที่ผมย้ำว่าตรงนั้นเนี่ยอย่าไปลงทุนผิดประเภท หรือไปทำอะไรโดยที่เห็นว่าเรามีทรัพย์อยู่มีเงินอยู่ แล้วไปทำเพราะว่าเกรงใจคนอื่นเขา ให้ระวังนะครับนะแต่เอาเถอะภาพรวมๆถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ดี ส่วนในเรื่องของความรักนั้นในปี สองห้าหกเก้า เป็นปีที่คุณนั้นบริหารเสน่ห์จริงๆนะครับ มีโอกาสได้เจอคนมากหน้าหลายตา คนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว อย่าไป คบซ้ำคบซ้อนให้ตัวเองวุ่นวายใจนะครับ เผลอนิดเดียวนะครับ เราปันใจให้คนอื่นได้เลย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องระวัง แต่ถ้าคุณยังโสดอยู่ ซินแสหมิงก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ว่าก็บริหารตัวเองก็เหนื่อยหน่อย เออ นะฮะ จะบอกคนนู้นว่ายังไง จะบอกคนนี้ว่ายังไง เอาแล้วอีกคนนึงล่ะ แม่งเยอะไปหมด ฉะนั้นดูสิ่งเหล่านี้ให้ดี บริหารเสน่ห์ได้ถ้าคุณมีความสามารถพอ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เอาเวลาไปทุ่มเทกับงาน ผมว่าปีหน้ามีรายรับได้เป็นกอบเป็นกำสุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านสำเร็จรุ่งเรือง นะครับ กับปีม้าไฟที่หลอมเป็นทอง เงินกองเต็มบ้าน ทำอะไรก็ขอให้สุขสำราญสำเร็จดังใจ ซินแสหมิงไปก่อนนะ สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล